โอ้ยเหี้ยแป๊บเดียว
ลำบากกูอีก
ไอ้เหี้ย400คนละ
โหเฮียดูเยอะจังวะตั้ง400
ไอ้บอมขายเสื้อดิ
ไอสัตว์เฟซมึงมีแค่100เดียวเอง
เหี้ยวุ่นวายชิบหาย
อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วอยากจะลงอยากจะไลฟ์
เออไอควายมา
ได้ยินเสียงปะวะ ถามไม่ฝอยดิ ฝอยได้ยินเสียงปะ
ไม่ร้องไอ้เหี้ย
มันได้ยินเสียงไหมเนี่ย
พอได้ยินเสียงปะเอฟได้ยินเสียงปะ ไอ้เหี้ยใครอยู่อะตอบดีสัตว์ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเอออันนี้ชัดเจนนะเออรอบนี้
เฮ้ยทำงานดีว่ะ
เบาไป เอฟบอกเบาไปอ่ะ
แล้วเธอจะไปเหมือน กับเขาทำไม ในเมื่อเธอมีอะไรที่มันแตกต่างเธอไม่ต้องเหมือนกับเขาทุกอย่างให้เธอทำอะไร ที่ใจของเธอมี เหมือนเข็มนาฬิกา ที่ไม่เดิน ไปไหน ฉันยังไม่อาจจะเดินหนีความเป็นจริงทุกๆ
C sharp อย่าดีดบอร์ดดิมาก
ฮะ
อย่าดีดบอร์ดดิ
ไม่ได้ต่อกูอุด
หลัง ด้วยเท่าวัน ที่ความสัมพันธ์ เสียใจ
อยากจะตัดทิ้ง แล้วไปให้ไกล แต่ว่าสอง ใจ
ก็เหมือนเดิม
ขาดเลย ขาดเลยอย่าไปบอกไอ้มังนะเดี๋ยวมังรู้
จากที่ไม่รักใคร
มาแน่นานพูดว่ารักว่าหลง ว่าต้องการ สุดท้ายไม่นาน
ไม่ใช่
เราเล่นเพลงคนอื่นไหม ถ้ามันเล่นเพลงตัวเองไม่ได้เราเล่นเพลงคนอื่นไหมเอาไหม
เอาเพลง
ว่าง่ายกว่านะเชื่อกูดิ
เอาเพลงอะไร
กูก็ว่าแหละ
คาราบาวปะล่ะ
เป็นที่ไฟอะที่เราเคยเล่นอะแต่ดื้อดื้อแต่ดื้อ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 
ถามจัน
อีกตัวอยู่ไหนอีกตัว ไปปอน ไป
อะไรเอามาไหม
มาเล่นสองตัว ประสานเซลล์
เสียง
เสียง
สายอยู่นู่นบนหลังคา
ถือก่อนสิ
บนหลังตู้ไอ้เหี้ยมึงมา
เอ็ดเค สายสะพายอะเนี่ย
แต่ละไป เสียงเป็นที่อะไร ไอ้บอมเสียงดัง วันอะ
เป็นบาดทะยักวะเนี่ยหมัด
เห็นไหมมึงเล่นทีไม่มีคนดูเลยบอม
อีฝ่ายแอบออกแล้วอีฝ่ายแอบออกไปเมื่อกี้
ไปเช็คเน็ตเดี๋ยวเน็ตหมดไอ้เหี้ยมาดูพวกมึงไร้สาระ
อ๋อ
มาดูที่รถเราไปแล้วมั้งนะ
เออเขาหักคอแล้วมึงอยู่มึงล็อกคอไปเหรอ
ไอสัตว์เรียกแม่หายใจไม่ออกทำไงวะนะ
โอ้ยเหี้ยป้อมเกะกะไว้สัตว์เลย
มึงเชื่อกูดิมึงไม่เชื่อกูมึงจะไปเชื่อใครเพื่อน
ฉันใดก็ฉันนั้นแหละเหี้ย
เออ อ๋อมึงเล่น
เล่นตัวเดียวสิไม่มี
โซโล่เป็นเหรอ
ตัวเดียว ตัวเดียวมีตัวเดียวมึงจะทะเลาะกับใคร
ตีคอร์ดไม่เป็น
ตามหาผู้คนในงาน ดวงดาว ส่ง
มึง ฟังเขาเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่
กูตั้งสายอยู่
มันต้องแตงต้องแตงอะไรเนี่ยเขาร้องเพลง
เออเบาๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฟิร์นเหรอเฟิร์นเหรอ
เชี่ย เมียมึงมาใช่ไหม
ทำไม ทำไม
ไลฟ์สดลุมโซมาบอกเลย
มามา
มันกวนสมาธิกูเนี่ยตึงตองตึงตองอยู่แหละ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
อีกนิดอีกนิด
เอ้ยอีกนิดตรงเหรอ
อีก อีกนิดขาดแล้วเนี่ย สวัสดีครับพี่
ยาวนานสวัสดีครับฝันของ
น้องสวัสดีอ่ะ
คือใครวะ
ฉันหลุดลอยไปน้องกู ลอยหายในจักรวา
อีก อีก
ได้แล้ว
ล ไอ้บอลเล่นคอร์ดดิ3 4
กูเองนะกูเองไปไป
ให้กูเป็นนักร้องนำตั้งแต่แรกก็จบแล้วเรื่องพวกเนี้ย
one two
พวงใหญ่แล้วด้วย
three
แค่เดียวกูหน่อยเดี๋ยวกูเคาะขวด
เฮ้ย
ทดสอบก่อน
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวมาพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวมาพบเจอ งดงามไปหมด
ค่าบุหรี่ด้วย สัตว์ เป็นเพื่อนเหม็นนะเนี่ย
ฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอไม่แพ้กว่าใคร แต่กลับต้องเก็บเอาไว้ ใน ใจ ตลอดมา ถ้าเธอยังรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ทุกอย่างยังเป็นอย่างฝันสวยงามดังเคย ช่วยจับมือฉัน และมองตาฉันให้แล้ว
เบาๆหน่อย
โอบกอดกันเหมือนวันวาน ราวที่เรานั้นมี จะเก็บเธอไว้อย่างดี ถ้าหากว่าต่อจากนี้เป็นเพียงความฝัน ก็คงต้องมีสักวัน ที่เราผ่านมาเจอกัน ได้โปรดเธออย่าลืมฉัน โอ้
พระเอก MV สัตว์หน้าพระเอก MV
ไปพอแล้วปิดเร็ว
บ๊ายบาย มีโอกาสจะไปกินเหล้ากัน รอโควิดหายก่อน
เฮียร้อนชิบหายพัดลมสักตัวก็ไม่มี